เทรนแบบ K10 K-pop
สงสัยไหมคะว่าอะไร
ฮะ ฮะ
เคนี่ย่อมาจากคนแก่นะ
สักครู่เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้จุดนี้ ดูไปมาเหมือนต้อยเศรษฐาเหมือนกันนะจ๊ะนะ อารมณ์เสียเขาตอบหมูแล้วกันนะรู้สึกเหมือนต้อยเศรษฐาไม่รู้
เนี่ยเหรอ โอ๊ยอย่าเบียดเยอะสิโอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดินไปเบียดทางนู้นบ้างนะ
นัททิว อะไรนะเขาบอกเขามีความคิดนะ นัททิวก็มีความคิดนะแอนตี้
จ้ะ
อย่างนี้เอาใจนะ
ขอบใจนะ ถามน้องๆดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตยืมฝั่งโน้น
ถามหน่อย ไปฝั่งโน้นเจ๊ โอ้โหเรียกว่าเมื่อกี้นี่บางคนก็แอบอวยไปแล้วสำหรับเดนิวนะครับอย่างน้องรอนนี่ก็ถามถึงผลงานบ้างก่อนแล้วรอน
ค่ะ
นอกเหนือออกมาจากบ้านเดอะมาสเตอร์แล้ว
ครับ ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็รับงานอีเวนต์ต่างๆทั่วไปนะครับถ้าใครสนใจก็จ้างเราได้นะครับ
โอ้ยตายตายตาย
ตายแล้วน่ารักอ่ะถ้ามีตังค์นี่จ้างแล้วนะพี่เสิร์ชขอยืมตังค์หน่อย
จะ อะไร
ตังค์
เอากี่หลัก
เอาไม่ต้องละดูท่าทางจะมีแต่หนี้อันเนี้ย
คือ AR เนี่ยน้องรอนบอกของานเข้าเนี่ยติดต่อได้ที่ True Vision True AF ก็ว่าไป
ใช่ค่ะ
น้องโบนี่ก็สวยเหลือเกินนะคะ
ใช่ใช่ถามน้องโบดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
น้องโบ
มันก็รอนค่ะ ใครสนใจก็ไม่ใช่ ก็ช่วงนี้เหรอคะก็มีไปงานอีเวนต์ต่างๆค่ะ แล้วก็มี เล่นมินิคอนเสิร์ต แล้วก็เป็น
ครับ
brand ambassador ของ Olay White Radiance ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมกับทางโอเล
โอ้ อย่างนั้นเลย
ใช้แล้วสวยใช้แล้วสวย
งานเข้าเยอะ อย่างโบนี่จบทนายมาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ จบ ที่นู่นเนี่ยคือถ้าจะเป็นทนายจะต้องต่อโท
ต่อโทรต่อเบอร์อะไรครับเบอร์โทรเบอร์อะไร ต่อโทร
มุกลาวค่ะมุกลาว
ออนไลน์ของคุณผู้ชม
โทรโทรโทรไม่โทรอย่าโทรค่ะ
ครับผมนะฮะยังไงฮะ
ไม่ใช่ค่ะโอเคค่ะ ก็ไม่ได้จบทนายนะคะ แต่จบ pre ทนายค่ะ
จบเลย
pre law
อ๋อเขาเตรียมตัว
คือพี่เสิร์ชถามเนี่ยเพราะว่าตอนนี้หนีหนี้อยู่เยอะมากแล้ว
ไม่ใช่ พี่จะฟ้องพี่กำลังจะฟ้องโบ
จะทำยังไงได้บ้าง เพราะว่า
ในข้อหาขโมยหัวใจพี่ไป
ตายแล้ว
คือเราฟ้องทนายฮะ
น้องโบค่ะบอกค่ะน้องเขาก็มีความคิดเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยนี่ น้องต้นชมพี่
ว่า
เสี่ยวได้อีกโอ้โหชมโดนใจแบบเสี่ยวได้อีก นี่ต้องฮะคิดเหมือนกันใช่ไหม ต้องคนนี้
ค่ะ
เสื้อที่บ้านมีน้อยไหมเนี่ย ใส่ได้อีก
ออฟ
ออฟนิดนึงโอ้โห เมื่อกี้ร้องเพลงซะขนลุกเลยเพลงเก่าของโชคชัยโชคอนันต์ใช่ไหมพี่จำได้หมดที่เราแก่รุ่นเดียวกัน นะจำได้ก็คืออัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้มอะไรนะ
อ๊อฟหนิมสุโขสโมสรฮะ
อ๋อและถามหนิมบ้างหนิมเต็มใจไหมที่คู่พี่อ๊อฟเนี่ยเต็มใจไหม ไม่อย่าคำอย่าคุยหนิมมากกว่า หนิมเต็มใจไหม
เต็มใจค่ะ
ขัดไปนะ เต็มใจ
เต็มใจค่ะ
แอมใจค่ะอย่างนั้นเลยก็จะมีงานแถลงข่าวในวันที่31นี้ที่คาราฟัน พิธีกรขาดไหม แอนตี้เสิร์ชว่าติดต่อพิธีกรอย่างพี่เบงที่ออฟฟิศติดต่อยัง เงียบเลยเว้ย คือเห็นน้องรอนน้องโบของานเนี่ยเราแอบของงานพิธีกรบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะก็วางแผนได้ยังครับ
วางแล้วค่ะตั้งแต่วันที่ 17 มีนาแล้วค่ะ
ขอเป็น sample ได้ไหมนอกเหนือจากหลวงเสียงนางแล้วมีเพลงอื่นอีกไหมครับในอัลบั้ม
มีค่ะฮะ
แค่นี้แค่นี้เหรอครับ
แล้วจะออกมาทำแป๊ะเลยนะมาเพลงเดียว
น้อย
ฮะ
น้อยคุณน้อย
คุณน้อยนะ
มีค่ะ
เป็นตัวอย่างสิแบบมีนอกจากลงเสียงดังแล้วมีอีก
มีโอ้โหบางกอกค่ะ
โอ้โหบางกอกอ่ะอีก สักเพลง
ตะวันละฟ้าตะวันละฟ้าตั้งไข่
คือเป็นเพลงลูกทุ่งฮิตมาร้องใหม่อ๋อต้องติดตาม
ตะวันละฟ้า ใช่ค่ะ
อ๊อฟสนใจนิดหน่อย
ครับผมสนใจ
นิดนึงนะครับ
ช่วยพี่ช่วยวิ่งมาให้ผมทีอะไรก็ได้
โอ้โห
เดี๋ยวจะนึกไม่ออก
มีตัวอย่างด้วย
บางทีพูดไปมันก็ไปกับสายลมมันต้องเห็นภาพด้วยฮะ
นี่
นี่ครับ อ๊อฟหนิมสโมสรนะครับ วางแผงแล้วนะครับ
โอ้ สุดๆนะพิเศษด้วย29 บาทนั่นเองนะครับก็อุดหนุนกัน ฮะ ทำไมอ่ะ
ไหนเจ้าของงานอยู่ไหนครับเลิกจ้างเดี๋ยวนี้เลยครับ
ไม่ได้จ้างนี่มาด้วยใจ
อ๋อจริงเหรอ
งานฟรีแต่มาด้วยใจไง
อ๋อเหรอ ครับผม
45 ปีเดนิวเราต่อเนื่องเราต้องมาช่วยงานเขา
ครับ
อย่าได้ถอดแว่นเลยนะตาไม่จริงใจเลย
จะบ้าเหรออยากเห็นตาไหมล่ะ
ไหนครับโอ้ย
เป็นไง อยากให้เห็นอยากให้เห็นนะฮะก็อุดหนุนกันได้งานของ
อุดหนุนได้เลยนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแขนงของ AF เขาเนาะคือ
ได้แล้ว
AF เขามีแบบเพลงลูกทุ่งด้วยอย่างเงี้ยมาถึงคนนี้ต่อไปน้องอ๊อฟไม่น้องอ๊อฟ
ได้แล้วครับ ต้อน
โอ้ย มาไม่ใช่
อ่ะใครก็ได้ครับเอาพี่เสือไปเก็บในรถตู้ก่อนแล้วกันนะ
มันมึนข้าวเหนียวมะม่วงเลย
มึนกินเยอะไปหน่อยมึนอ่ะ
กินไปเยอะ นี่
เสือไปนี่นานตาเหล่มึนเลยอ่ะ
เมื่อกี้นะแอนตี้
ครับ
คือคนอื่นก็ร้องเพลงไปท่อนรอขึ้นเวทีเฮ้ยพี่เสิร์ช FHM ไปไหนแล้ววะพี่3 คนนะไปไหนแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ใส่ใจงานเลยนะ
เราติดตามผลงานนี่ไงว่าเฮ้ยเป็นยังไงลงมาแล้วอะไรนะ
น้องๆ AF ก็หมู่มวลก็สวยๆนะน้องโฟ
ไม่เป็นไรเจอกันบ่อยเจอกันบ่อยแล้วเดี๋ยว เฮ้ยอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นหน่อยไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นะ ผลงานบ้างนอกจากออกมาจากบ้านเมตตาละ
ผลงาน
นอกจาก
นะครับ ฮะ
มาสเตอร์ไม่ใช่บ้านเมตตาบ้านเมตตาของพี่
อะไร ผลงานช่วงนี้ครับโอ้โหนี่อยาก
ให้รู้
ให้ถาม งานเดินแบบงานโฆษณา หนังหนึ่งนี่โอ้โหไม่มีเลย ยังไม่มีใครมาติดต่อนะฮะใครอยากจะจ้างเรารออยู่ตอนนี้มีละคร
ละครทาง
ทางช่อง 3ครับผม
เรื่อง
เศรษฐีข้างเคียง
เศรษฐีข้างเคียงได้เป็นพ่อน้องโฟอ่ะติดตามเลย
อันนั้นพี่หรือเปล่า
ฮะ เล่นอะไรก้รีนใช่ป่ะ
ต องเป็นพ่อพี่เป็นทวดแล้วกัน ได้อยู่หน้าได้
ไม่น่าให้มันมีมือเลยแอนตี้เก็บไมค์หน่อยก็คือเล่นกับน้องกรีนใช่ไหมครับ
อย่าเล่นอย่าเล่นมาอย่าเล่นมา ใช่ครับเนี่ยน้องคู่กับน้องกรี้นนะ
น องกรีนพี่บีมแล้วก็โฟด้วย
โอ้ใช่
เร็วๆนี้คงได้ชมกัน
on air ประมาณเดือนเมษาครับผมอยากให้พี่ทุกคนติดตามรับรองสนุกมากๆนะครับเพราะว่า
on air เมษา
ปีนี้เพราะว่าเป็นภาคต่อของเรื่องที่ท่านเคยเล่นไว้แล้ว ใจร้าวนะฮะ เป็นภาคต่อมา
เดี๋ยวเจอพี่ภาคต่อจากใจร้าวเหมือนกัน
อะไร
ใจซาม พี่เล่นเอง
ไม่ทราบเลยเหรอ
นะครับก็ติดตามแล้วกันนะสำหรับผลงานของน้องต้อน
ไม่ได้ดู ต้อนครับผม ต้อน
on air เมษา
เมษา
แล้ว on พัดลมเมื่อไหร่
อ่ะผ่าน
จีน
พี่จีน
มุกมันตายไปแล้วจีนเลย
พี่ต้องการอะไรบ้าง ไม่รู้แบบนี้
ไม่ไงงานเขาบอก
พี่หนูว่าพี่ต้องถอดแว่นบ้างเผาบ้างอะไรบ้างนะพี่
อะไร
มันจะเหนื่อยนะ
ถอดเพลาแล้วจะขับรถยังไงก็ถอดเพลาพี่เสกเลยให้ถอดเพลาขับรถมา
กลับบ้าน
กลับบ้านก็ปวดหัวที่บ้านอยู่ดีไปกลับบ้านเลย มุกครับมุก
คิดถูกแล้วค่ะที่จ้างวันนี้เป็นพิธีกรแล้ววันนี้เขามีวันพิเศษใส่แว่นนี้ด้วยเขาถึงจะได้มุกแบบนี้ได้นะคะขอเสียงปรบมือให้พี่เสิร์ชนะคะ
คือพี่รู้ พี่รู้นะแอนตี้อายใช่ไหม
ขออภัยนะคะขออภัยแทนพี่เสิร์ชด้วยจริงๆนะคะคือว่า ตอนก่อนจะมาไม่ช่วยให้ลุกเลยเหรอเนี่ย ตอนก่อนจะมาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแกจะเป็นขนาดนี้นะ
นี่แหละวัย22ต้นๆอย่างนี้แหละ
อยากถามความรู้สึกแอนตี้ค่ะรู้สึกยังไงที่ได้คู่กับพี่เสิร์ชในวันนี้คะ
อย่าถามเลยค่ะไม่กล้าบอกเลย
อารมณ์เสียนะก็ถามน้องจีนบ้างโอ้ผลงานให้ต่อเนื่องนะจีนแก้วเกล้า
เยอะมากทุกคนจะเห็นจีนตลอดเวลา 4 ปีเนี่ย
จีนแก้วเกล้าชอบเนี่ยจีนแก้วเกล้าตัวจริงเลย
จีนแล้ว
จีนเหรอนี่จีนอะไรจีนห่อ เป็นห่อมัน
พี่ ไม่เกี่ยวกับ
นี่อยากรู้ไหมคะพี่เสิร์ชจีนอะไร รู้อีก
อะไรนะ จีนเปียะนะอ้าวถามน้องจีนผลงานครับตัวนี้
ก็ตอนนี้นะคะก็เอาตัวเองให้รอดก็ดีแล้วค่ะ ส่วนงานเนี่ยก็ต้องรบกวนทุกท่านนะคะใครมีจิตศรัทธามีเมตตานะคะขอตามศรัทธาด้วยค่ะ
นะ ครับ อันนี้งานฝังลูกนิมิตเหรอครับผมงานเรื่องอย่างนี้ด้วยยังไงอยู่ งานจำปีก็คือโทรไปที่ True Vision True AIS เขานะก็พ่วงไปกับน้องรอนน้องโบ